สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีตรวจเช็คสภาพแบตเตอรี่ที่กุญแจรีโมทของเรานะฮะว่า แบตเตอรี่ที่มันอยู่ในกุญแจรีโมทเนี่ย มันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วหรือว่ามันยังใช้ได้อีกไหม หรือแบตหมดหรือยังแต่วิธีการเช็คง่ายๆนะครับก็คือเราสังเกตเอาก็ได้ฮะว่าระยะที่เรายิงรีโมทเนี่ยเพื่อที่จะให้ประตูมันปลดล็อกเนี่ย จากตอนแรกที่เราเปลี่ยนถ่านไปใหม่ๆเนี่ยมันสามารถยิงได้ถึงสิบเมตร แต่ถ้าเกิดจากสิบเมตรเนี่ยมันลดระยะลงมาเหลือเก้าเมตรแปดเมตรเจ็ดเมตรเนี่ยแสดงว่าแบตเตอรี่เราเริ่มอ่อนจนสุดท้ายถ้าเกิดหมดนั้นหมดแล้วเนี่ยก็คือเราจะเปิดประตูไม่ได้เลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาลองดูว่า กุญแจของเราเนี่ยมันสามารถ แสดงสถานะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันยังมีอยู่หรือไม่นะฮะเราจะเริ่มจากกุญแจ ตัวแรกก่อนซึ่งซึ่งกุญแจหลักๆของเบนซ์ก็จะมีอยู่ประมาณสี่แบบเท่านี้แหละครับก็จะมี แบบเนี้ยมันจะออกมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับแล้วก็ไล่มา ไอ้นี่ก็จะเป็นประมาณปีสองพัน ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณสองพันหก สองพันเจ็ด จนตัวปัจจุบันจะเป็นแบบนี้ละ มันจะต่างกันตรงนี้ฮะ ปุ่มแบบนี้จะเป็นปุ่มเรียบๆไอ้ตัวนี้จะเป็นปุ่มพลาสติกนูนๆขึ้นมานะครับการใช้งานแล้วมันจะทนกว่าไอ้ตัวนี้จะทนกว่า อ่ะวิธีการเช็คนะครับรุ่นเก่า ให้เรากดปุ่มนี้นะฮะ จะมีไฟแวบขึ้นมาสีแดงเห็นไหมฮะ ดูใหม่ครับ นี่ฮะ แวบขึ้นมา ตัวนี้ให้เราดูบริเวณหัว เนี่ยฮะจะมีไฟแวบขึ้นมาครับตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับกดแวบ ตัวนี้ก็เหมือนกันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดฮะ ทุกครั้งที่เรากดจะมีไฟสีแดงเนี่ยกระพริบขึ้นมาหนึ่งทีแสดงว่ากุญแจเนี่ยยังใช้ได้แล้วก็สภาพแบตเตอรี่ยังโอเคอยู่ ฮะ แล้วคราวนี้ เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ด้วยตัวเองนะครับ รุ่นแรกๆเนี่ยวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เราดีดดอกมันออกมาก่อนกดปุ่มนี้ฮะดีด อ่ากลับด้าน นี่ฮะรุ่นนี้จะใช้แบตเตอรี่สองก้อน ซึ่งของรถเบนซ์เนี่ยมันจะใช้แบตเตอรี่ไซส์เดียวกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ข้อดีของการที่เราแกะแบตเตอรี่เป็นเนี่ยก็คือ ในกรณีที่กุญแจเราตกน้ำ อันดับแรกที่จะต้องทำเลยคือเราต้องถอดไอ้ตัวแบตเตอรี่นี่ออกมาให้ได้ก่อนเพื่อที่จะตัดแหล่งจ่ายไฟมันออกไม่งั้นแผงวงจรมันจะช็อตได้นะครับแล้วค่อยเอาไปตากเนี่ย อาจจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมได้ นะฮะ อ่า รุ่นนี้ก็ถอดนี้รุ่นต่อมา รุ่นนี้อาจจะถอดยากนิดนึงสังเกตตรงหัวนะครับ นี่ฮะแล้วก็กุญแจเสียบตรงนี้ ปึ๊บมันจะเผยออกมานิดนึงให้เรา ดึงออกมาได้เลย นี่ครับก็จะเห็นถ่าน ใช้ทั้งหมดสองก้อนวางซ้อนกันอยู่นะครับ ถ่านพวกนี้ก็จะมีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปแต่ว่ากำลังไฟของมันเนี่ยมันจะสู้ของจากเบนซ์ไม่ได้ก็คือถ้าเกิดเป็นของเบนซ์นี่อยู่ได้เกือบสองปีฮะถ้าเกิดไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อนี่อาจจะอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน นะครับ อ่าอันต่อมา นี่ฮะ จะมีตัวเปิดอยู่ตรงนี้ เลื่อนนะครับ ดึงไส้ขึ้น ปั๊บ นี่ฮะ ดัน ทำนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเผยอมานิดนึง เนี่ยฮะ พอเผยอมานิดนึงเราก็ดึงออกได้เลย ตัวนี้จะใช้สองก้อนเหมือนกัน แต่จะวางเรียง จะไม่วางซ้อนกันเหมือนดอกเมื่อสักครู่นี้ละ เวลาเอาถ่านออกก็สไลด์ออก ปกติ เนี่ยครับ สไลด์ออก ใส่คืนเหมือนเดิม กุญแจเสียบ มาถึงดอกปัจจุบันกันบ้าง ใครใช้ตัวใหม่ล่าสุดอยู่กุญแจเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับ วิธีเอาออกกุญแจออกก็อย่างนี้ฮะ เสียบไปตรงนี้เลยนะครับ ดันปุ๊บ เห็นไหมฮะ ฝาจะเผยอขึ้นมานิดนึง ดึงฝาออก เอาแบตเตอรี่ออก รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะใช้แบตเตอรี่แค่ก้อนเดียว ฮะ เนี่ยฮะ ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับ